ถ้าคุณล้มเหลวในการวางแผนเท่ากับคุณกำลังวางแผนที่จะล้มเหลว คลิปนี้คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดของชีวิตที่จะพาคุณไปสำรวจว่าเป้าหมายหลังเกษียณของคุณเป็นอย่างไร และต้องเตรียมตัวอย่างไร ให้ไปถึงเส้นชัยได้อย่างมั่นคงและมีความสุข โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือเริ่มจากศูนย์อย่างมีแผนตอนบริหารความมั่งคั่ง และใช้ชีวิตในวัย 40 บวก วัย 40 ทศวรรษแห่งการควบคุมหรือการตามหลัง ถึงเวลาที่ผลลัพธ์จากอดีตจะปรากฏชัดเจน ภาพรวมเป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่เริ่มใส่ใจเรื่องเงินอย่างจริงจัง เป้าหมายสำคัญมีทรัพย์สินสุทธิ 3-4 เท่าของรายได้ต่อปี ความท้าทาย เพิ่งตระหนักว่าการแค่มีเงินใช้ไปวันๆ ไม่เหมือนกับการควบคุมการเงินได้ และใช้ชีวิตแบบตั้งรับมาตลอด กลยุทธ์ที่ต้องทำในวัย 40 เปลี่ยนจากตั้งรับเป็นวางแผนเชิงรุก คำนวณจุดตัด จุดที่รายได้จากการลงทุนของคุณมากกว่ารายจ่ายทั้งหมด ทำความสะอาดการเงินครั้งใหญ่ ยกเลิก Subscription ที่ไม่ใช้ ตรวจสอบความคุ้มครองประกัน สร้างแผนการเกษียณที่เฉพาะเจาะจง เริ่มคำนวณว่าคุณต้องการเงินเท่าไหร่กันแน่ วัย 50 ทศวรรษแห่งการวางกลยุทธ์หรือการหมดเวลา ช่วงเวลานับถอยหลังสู่เส้นชัย ภาพรวม ระบบการเงินของคุณอาจทำงานเหมือนเครื่องจักรที่หล่อลื่นอย่างดี หรือกำลังดิ้นรนเพื่อตามให้ทัน เป้าหมายสำคัญ เข้าใกล้เป้าหมายเกษียณ ควรมีอย่างน้อย 8-10 ล้านบาท ความท้าทาย ไม่ปรับแผนการลงทุนให้เหมาะสมกับวัย หรือติดกับดักกลัวที่จะใช้เงิน กลยุทธ์ที่ต้องทำในวัย 50 ใช้สิทธิ์ออมเงินให้เต็มที่ ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเพื่อการออมให้เต็มที่ ใช้ประโยชน์จากสิทธิ์การออมเพิ่มในบัญชีเพื่อการเกษียณ เช่น RMF หรือ SSF เป็นต้น สร้างกลยุทธ์การถอนเงิน วางแผนล่วงหน้าว่าจะถอนเงินออกมาใช้อย่างไร เช่นกฎ 4% บทสรุปและสิ่งที่คุณต้องทำ เป้าหมายไม่ใช่แค่การออม แต่คือการใช้เงินเพื่อใช้ชีวิตที่ดี การวางแผนเกษียณคือผลลัพธ์ของการสร้างนิสัยที่สม่ำเสมอ และการวางแผนเชิงรุก ความเสี่ยงไม่ใช่แค่การเงินหมด แต่คือการไม่ได้ใช้มันเลย เป้าหมายหลังเกษียณของคุณคืออะไร มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ